ไม่เคยทำความผิดคุณสุโรชา ห้าสิบแปด ปีที่ผ่านมานี้ ชั่วก็เคยทำผิดก็ไม่น้อย แต่ว่า อยากจะใช้ส่วนที่เหลือของชีวิต ทำเพื่อชาติบ้านเมือง ทำเพื่อประชาชนในฐานะที่เป็นสื่อ แต่เป็นสื่อคนละแบบกับสื่อที่มีอยู่ทุกวันนี้คือเป็นสื่อที่ถึงตรงกับประชาชน ไม่ใช่สื่อซึ่งจะต้องไปนั่งกินข้าวกับนายกหรือไม่ใช่สื่อที่จะต้องไปพึ่งพาคนโน้นคนนี้ เพราะเดี๋ยวนี้ผมจะทำอะไรผมจะถามความเห็นผมจะทำข่าวผมต้องถามความเห็นประชาชนก่อนแล้ว เพราะว่าผมไม่ใช่นายสนธิคนเก่าอีกต่อไป
ค่ะ
ผมถือโอกาส ขอขมาลาโทษพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่าอดีตที่ผมเคยทำผิดพลาดอะไรไป ถ้ามีการทำก็ขออภัยขอขมา แต่ว่า จากนี้เป็นต้นไป ผมจะยึดถือบทบาท ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดออกมาตลอดเวลาว่า ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์แบบและประชาชน จะไม่มีปัญหาสังคมไทยจะไม่มีปัญหาผมขอยึดถือตรงนี้ แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดจนคุณสุโรชาด้วยจำเอาไว้
ค่ะ
วันไหนในอนาคต ตราบจนกระทั่งผมตาย ถ้าผมไปรับตำแหน่งอะไรทางการเมืองแล้วถ้าผมไม่ใช่สื่อมวลชนของท่านต่อไป เจอหน้าที่ไหนถุยน้ำลายใส่หน้าผมถอดรองเท้าตบหน้าผมได้ทันที
คุณสนธิยืนยัน ชัดเจนและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
วันนี้พรรคการเมืองใหม่ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจัดประชุมใหญ่เป็นครั้งแรกและเลือกนายสนธิลิ้มทองกุลเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ สมาชิกพรรคการเมืองใหม่พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเขียวที่มีโลโก้พรรคเข้าร่วมการประชุมใหญ่ครั้งแรกที่อาคารธันเดอร์โดมเมืองทองธานีซึ่งประเด็นสำคัญในการประชุมครั้งนี้คือการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคใหม่รวมถึงเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ซึ่งในที่สุดสมาชิกก็มีมติเลือกนายสนธิลิ้มทองกุลเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่โดยมีนายสมศักดิ์โกไสยสุขเป็นรองหัวหน้าพรรค ส่วนนายสุริยะใสกตศิลายังคงดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคการเมืองใหม่เช่นเดิม
ถ้าผมไปรับตำแหน่งอะไรทางการเมืองแล้วถ้าผมไม่ใช่สื่อมวลชนของท่านต่อไป เจอหน้าที่ไหนถุยน้ำลายใส่หน้าผมถอดรองเท้าตบหน้าผมได้ทันที